หน้ามันก็หน้ากูด้วยอีห่า
วันนี้ขายของไม่ดีเลย ไม่มีใครมาอุดหนุนเลย โรบินสันเงียบมาก นะคะอยู่กับ น้องมดสวยตลอด
นั่ง นั่งเซ็งค่ะ
ทำไงบ้างวันนี้ขายได้กี่เครื่องนะคะ
ขายอะไรคะมีแต่ลูกค้ามาถามแล้วก็ไม่ซื้อแต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะวันแรกเนาะ
เนาะ
อืม
เป็นวันแรกของการทำงานของเราสองคนนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะจะบอกว่าเป็นวันอะไรเนี่ย
<chuckles>
เป็นวันอะไรวันพุธ
ฮะ วันพุธวันพุธ
โรบินสันเงียบมากนะคะ วันไหนที่เพื่อนๆมาแล้วนะคะ ถ้าเจอน้องมดหรือว่าดาด้านะคะ ที่ร้านขายโทรศัพท์วิ่งเข้ามาหน่อยนะคะ มาสอบถามอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์อะไรเงี้ย
แอบแอบแอบ
นะ แอป
แอบ
เป็นแบบหน้าม้า
แอบเข้ามานิดหนึ่ง <chuckles>
น้องมดวันนี้หน้าสวยมาก
แอบเข้ามานิดหนึ่งสวยอะไรสิวก็ขึ้นเยอะแยะไปหมด
ผมนิดเดียวนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่หน้าร้าน
<chuckles>
PA Phone นะ ยังไงก็มาช่วยอุดหนุนด้วยล่ะ รู้ป่ะ จุ๊บๆมีแต่คนเขามาถามนู่นถามนี่ถามนั่นถามไปเถอะแต่ว่าไม่มีใครซื้อเลยอ่ะเขามาถามหน่อยนะมาถามหน่อยยังดีเนาะ
<laughs>
น้องมดวัน
ตลอดอะ
จริงๆอ่ะถามตลอดเลยนะคะ วันนี้กินอะไรบ้างคะวันนี้
โหจัดเซตใหญ่ไปแล้วค่ะ
จัดหนักมาแล้วนะคะ
จัดหนักไปแล้วเพราะว่า คาดว่าน่าจะไม่คุ้มกับเงินเดือนเท่าไหร่เพราะแดก
พอแดก
แดกแบบยัน <laughs>
<laughs> เข้าใจอารมณ์นะคะ แล้วเราทำงานกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ทำตั้งแต่9:30ค่ะถึง สามทุ่มครึ่งนะคะซึ่งโรบินสันปิดสามทุ่มแต่กว่าพวกเราจะได้กลับสามทุ่มครึ่งแน่
ใช่แล้วนะคะสำหรับเพื่อนที่ได้เห็นคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมมานะ มาถามหน่อยนะ มาถามมาเอามาแวะมาคุย
ซื้อด้วยก็ดี
<laughs> แต่ว่าตอนนี้
อย่าแวะมาเฉยๆขอร้อง
มีโปรโมชั่นนะคะลดพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะ ที่ร้านเจ๊น้อยโมบายของเรานะคะ
เจน้อยโมบายนะคะหรือว่า KS Telecom
ใช่แล้วค่ะ จุ๊บๆนะ